สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ World of Tank Blitz นะครับ วันนี้อยู่กันที่ด่านทะเลทรายกับ ที ห้าสิบสี่ จากโซเวียตเหมือนเดิม วันนี้นะครับอยู่กับด่านทะเลทรายเราเกิดฝั่งขวานะครับ กับ Medium Tank แล้วก็ Light Tank นะครับ สามคันนี้ อ้าว Medium Tank มึงไปไหน โอ้ยเหี้ย มาทางนี้เถอะได้โปรด คืออย่างนี้ครับ ด่านนี้เนี่ย เลน เลนตรงนี้เนี่ยจะมีที่หลบค่อนข้างมาก แต่ว่าต้องใช้ความเร็ว ดังนั้นเนี่ย ฝั่ง ฝั่งขวาเนาะ ที่ผมเกิดเนี่ยต้องวิ่งฝั่งขวา ฝั่งทะเลทรายเนี่ยเป็นฝั่งของ Medium Tank กับ Light Tank ที่จะต้อง เอ่อ ทำ damage ตรงนี้เพื่อที่จะดันให้ได้นะ เพื่อดันฝั่งนี้เนี่ยให้เราชนะให้ได้ ถ้าฝั่งนี้เราไม่ชนะเนี่ย โอกาสที่ศัตรูจะตีโอบเพื่อนเรานี่ยาก อ่ะ ตอนนี้เห็นไหมฮะ ศัตรูมี Medium Tank กับ Heavy Tank มาสองคัน อืม เขาก็ไม่กล้ามาฝั่งนี้เนาะ เหมือนเขาจะบุกไปตรงกลาง ตอนนี้ Medium Tank เนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปวิ่งในเมือง ซึ่งไม่ใช่เลนของ Medium Tank เพราะว่าถ้าเราไปทางนู้นเนี่ย อืม เราจะแพ้ เราไปทางนู้นไม่ไหว เพราะว่าในเมืองเนี่ย มันจะมีตึก และตึกเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยม ดังนั้นเวลาจะยิงเนี่ย เราจะต้องโผล่หัวออกไปก่อน ซึ่ง ซึ่งถ้าเราโผล่หัวออกไปก่อนเนี่ย เราเจอ Heavy Tank เราเจอ ที ดี ยิงเนี่ย เราสู้ไม่ไหว ปึ๊บ ไม่ได้นะฮะ เรามาดู Heavy Tank ฝั่งนี้ดีกว่า อย่างเงี้ยฮะ สมมุตินะ ถ้าเราอยู่ในเมืองแล้วเราเจอกันตรงมุมตึก เจอกับ Heavy Tank อย่างนี้เนี่ย เราสู้ไม่ไหว เพราะว่าเรา เรายิงเขาไม่เข้า เกราะเขาค่อนข้างหนา อ่ะ ตอนนี้ Heavy Tank ไม่รู้ทำไมถึงจะวิ่งไปใส่ Light Tank แต่ว่า Light Tank ขอความช่วยเหลือแล้ว เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ คือถ้าเราวิ่งไปเนี่ย เราจะโดน Medium Tank ตีอีกคันหนึ่งที่อยู่ขวามือเรา ก็กามิกาเซ่นะ Light Tank ก็ทำขอให้นายทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เรียบร้อย sorry นะ Light Tank เราก็อยากจะไปช่วยแหละ แต่มันไปช่วยบ่ได้ นี่แหละ เราก็ช่วยได้ทีนี้เนี่ย สามร้อยกว่า ตอนนี้มี Light Tank เอช พี เก้าร้อย ตอนนี้โดนยิงเหลือ ห้าร้อย พุ่งมาที่เราเนาะ ไม่ เราไม่น่าจะสู้สามคันได้ คือเขายิงกันคนละทีแล้วก็ตายแล้ว คิดว่าเราน่าจะหามุมยิงเขาดีกว่า ข้างในมี Heavy Tank แล้วก็ ที ดี ลุม ที ดี อยู่ ไม่น่ายากครับ เรียบร้อยเรากะไว้ อ่า เรียกว่า คือ คือเขาวิ่งมาเนี่ย แต่ว่า รูปรถถังอ่ะมันหายไปเพราะว่าเหมือนเหมือนซ่อนตัวไงเหมือนเกินระยะเราแต่ว่าเราสามารถเดาได้ว่าเขาอาจจะวิ่งมาตรงนี้แล้วเรายิงเผื่อไว้ อ่าสะท้อนออกเนี่ยฮะ ขนาดเราคิดว่าเรายิงโดนเรายิงไม่โดนเลย แต่เนื่องด้วยเราความเป็น medium tank เนาะ ความพลิ้วว่าเรามีอ่า ขอทีนึงป๊าบอ่ายิงก็ไม่โดนอีก โอเค ทีดีฝั่งนู้นตายแล้วตอนนี้เหลือแค่ heavy tank คันเดียว ไม่ยากครับ ตอนนี้เขาเหมือนไม่เล่นอะไรละเขาก็น่าจะเหมือนรับชะตากรรม แล้วก็ยืนยิงไปเนาะ ไม่ต้องคิดมาก อ่าเรียบร้อยตอนนี้ก็ medium tank ของเราระเบิดไปคันนึง ก็ไม่ไม่มีปัญหาต่อการแพ้หรือว่าชนะนะ เพราะว่าเรามีตั้งสี่คันนะมันนี้ วิ่งชนคนละคันก็ก็ก็ชนะได้อะ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ไม่มีปัญหา ก็คือเหมือนความเชื่อเหมือนด่านมารินอฟอะมารินอฟมารินอฟฤดูหนาว ถ้าเราวิ่งฝั่งซ้ายแล้วเราชนะก็เรามีโอกาส ทีมเราอะมีโอกาสชนะสูงแต่ถ้าด่านทะเลด่านด่านเนี้ยด่านทะเลทรายเนี่ยถ้าเราวิ่งฝั่งทะเลทราย แล้ว medium tank กับ light tank ชนะ ฝั่งเรานะชนะแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะสูง อ่า ดังนั้นเนี่ย ยังไงอ่ะ medium tank ได้โปรดนะทุกคันเนี่ยขอวิ่งมาทางนี้มาช่วยกัน มาช่วยกันที่จะดันให้เราชนะให้ได้แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็น medium tank ที่โคตรเท่อะโคตรเก่งโคตรเจ๋งคุณแบบ วิ่งหลบ heavy tank วิ่งยิงข้างหลัง ที ดี หรือว่า เทพมากอะ คุณคุณไปในเมืองก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นแบบ ธรรมดารู้ว่าควรจะวิ่งจังหวะไหนยิงจังหวะไหน แต่ไม่ได้ถึงขับถึงขั้นแบบโคตร pro player อะ มาช่วยกันที่ทะเลทรายดีกว่า อย่างน้อยถ้าเราชนะทะเลทรายเนี่ยเราพยายามไปตีข้างในได้ ตีโอบตีซ้ายตีขวาตีตรงกลางหรือว่าแอบซุ่มยิงได้คอยช่วย Heavy Tank แล้วก็ ที ดี ที่ยังไม่ตายที่อยู่ในเมืองอะที่เขาดันดันอยู่ ได้นะโอเคทำ damage ได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เอ่อก็ทำลายได้หนึ่งคันก็ขอบคุณมากมีคนกดไลค์เราด้วยก็ thank you นะโอเคประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้มีอะไรแนะนำติชมกันได้เนาะผมก็เป็นผู้เล่นใหม่คนนึงนะ มาแนะนำการเล่นกันได้ขอบคุณมากครับ